นะคะ จะได้กล่องแบบนี้ไปเลยฟรีด้วยนะคะ ทุกบัตร ทุกที่นั่งจะได้ป๊อปคอร์นและน้ำฟรี ป๊อปคอร์นก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ เพราะตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าก็จะเก็บไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามีรูปเรา อยู่ในภาพยนตร์ที่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ Xin chào Mabuhay Hola นะคะ นี่ เห็นไหม มันดีมาก ๆ จริง everybody แล้วน้ำตาจะไหล อร่อย กินก่อน
เหมือนข้าวโพดคั่วปะ
ฮะ
เหมือนข้าวโพดคั่วปะ
เอาละ เฮ้ยจะ5,000คนละ ฝากแชร์หน่อยทุกคนมันไม่แจ้งเตือน ตอนแรกพี่ฟ้าขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเหมือนมัน ไม่มีคนเข้ามาดูเลยขึ้นไปประมาณ3 นาที เลยรู้สึกว่าเล่นแล้ว น้อง TikTok เล่นเราแล้ว ใครอยู่ทีมหมูบ้าง For my interfan, if you want to watching วิมานหนาม movie, you can come in Thailand นะ <laughs> ทีมหมู สวัสดี5,000คนครับ ไหนใครทีมหมูมั่ง วันนี้ใครอยากมาถ่ายรูปกับหมู ตอนนี้ยังเป็นอิงฟ้าอยู่นะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่มาดูในโรง ที่สยามภาวลัยในวันนี้ที่จะได้เจอพี่ฟ้า คุณจะได้เจอหมูตัวเป็นๆ <laughs> คุณจะได้เจอหมู แต่ถ้าคุณเจอหมูคุณอย่าเอาทุเรียนมาขว้างหมูนะ อันนี้เป็นพี่ฟ้าอยู่นะ ฉากขับรถเนี่ย จะบอกว่า เป็นอีกหนึ่งซีนที่ยากที่สุดของการถ่ายทำ เดี๋ยวไว้ให้มันผ่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วว่าจะมาเล่าให้ฟัง แสดงเย็นมากขอบคุณค่ะ อยากบอกกับ แฟนคลับพี่ฟ้าทุกคนว่า อยากให้ทุกคนภูมิใจเวลาที่มีคนอื่นมาชมเราเยอะๆ นี่คือสิ่งที่ฟ้าตั้งใจทำ ออกมาให้ได้ดีที่สุด เท่าที่คนหนึ่งจะทำได้ อยากให้ปลาสวาย ภูมิใจที่ได้สนับสนุนเด็กผู้หญิงคนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแชมป์
สวัสดีจ้าคุณแชมป์ร้อนมาก
มาพี่ฟ้าก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ในฐานะศิลปินคนหนึ่ง
อะไรอะไรเฟซบุ๊กหรอ
IG ไม่ใช่ อะไรวะ TikTok ต้องเอามะม่วงมาฝาก ถูก
พักก่อนหยุดก่อน
พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันได้นะคะ พรุ่งนี้ที่ไหน เซ็นทรัลเวิลด์
พรุ่งนี้เซ็นทรัลเวิลด์ทั้งวันเลย
มีน้องจิงอะไปด้วย
มีรอบให้ดู
มีน้องเก่งไปด้วย
มีรอบให้ดู GDH ประกาศแล้วสามารถไปเจอเราได้
อะไรเสื้อ
หืม อยากได้เสื้อเพราะสวยเนาะ วันนี้มีเสื้อขายหรือมีเสื้อแจกปะ
ไม่มี
ไม่มี เก่งเก่งมากใช่
ของพี่วัดขอ
ตอนนี้เก่งคือออร่าไม่ไหว
มาไป
เนาะ
ต้องขึ้น
ไป
ขอโทษนึง
ขอตัวหนึ่งอ๋อ เอาเลย
เอาเลยไม่ใช่ของหนู
เอาเลยเอาเลย
อุ้ย
เอาเลย
ทำเสื้อดีเนาะ
เรา meeting ก่อนที่หนังจะฉายหรือว่าอะไร
ไม่ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้หนู คือเราจะไปเปิดก่อน เวลาก่อนรอบเปิดปุ๊บเราก็เดินไปตรงนี้ใช่ปะคือเวทีทักทาย say hi เป็นยังไงกันบ้างนู่นนี่นั่นประมาณสัก5 นาที10 นาที แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จปุ๊บเราก็ มาพัก แล้วพอหนังจบเราก็ขอบคุณ แล้วหลังจากนั้นเราจะ move ไปโรงหกไป fan meet ก็ทำเนี่ยอยู่แค่เนี้ย เดินขึ้นเดินลง
ลงหกไปลงเล็กที่แฟนมิต
ใช่อยู่แค่นี้เองตรงบันไดขึ้นบันไดก็เจอเลย
ก็คือ meeting กับดูคนละโรง
ใช่
อ๋อคือดูลงนี้แต่ว่า meeting ลงนี้
ใช่ ใช่ เพราะว่าคนดูเสร็จที่มา meeting ต่อก็เดินออกมาแล้วก็เจอเลย ก็จะเป็นอย่างนี้สามรอบ
อืม
แต่จะมีแค่ตอน3 โมงครึ่งหนูต้องออกไปหน้าโรงไปถ่ายกับผู้บริหารไลน์แมน
บ่าย 3
บ่าย 3 ครึ่งประมาณ
กับใครนะ
ไลน์แมน
อืม
เป็นลาเทซัน
ง่วง
พี่ซันเอาริบบิ้นไหม
มันตื่นเช้าเกิน
ขอดูเลือกหน่อยว่ามีริบบิ้นยังไงบ้าง
ไม่มีมีอันเดียว
สีฟ้า
ทำเรื่อง
ชุดแรกอันไหน
กะว่าจะใส่
หนูว่า
อันนู้นก่อน
หนูว่ามาเผื่อร้อนด้วยป่ะ
คนเยอะรอบไหนอ่ะ คนเยอะรอบเย็นหรือรอบเที่ยง
พี่เท้าพี่แชมป์
รอบ 4 โมงคนเยอะ
4 โมงคนเยอะ
รอบ4 โมงเย็นคนเยอะ
ใช่เยอะสุด แล้วก็ลองมาเที่ยง2 ทุ่มยังพอมีที่ทุกคนไปซื้อได้นะ
ทุกคนรอบ2 ทุ่มมายังมีพื้นที่อยู่นะ
แล้วเป็นรอบสุดท้ายพี่ฟ้าดูด้วย
รอบสุดท้ายที่พี่ฟ้าจะได้ดูด้วย รอบ2 ทุ่มยังมาซื้อบัตรกันได้นะฮะ แล้วเขาเปิดให้คนทั่วไปซื้อได้ปะ หมายถึงว่า
ไปซื้อตรงหน้าตรงชั้น5ตรงหน้าโรงไอแม็ก ว้าว
มีทุกโรงภาพยนตร์ไหมคะ หมายถึงอะไรจ๊ะ ป๊อปคอร์นใช่ไหม คิดว่ามี
ป๊อปคอร์นอันนี้ใครซื้อบัตรชมภาพยนตร์ได้ไปเลยทั้งป๊อปคอร์นทั้งน้ำ
กินตั้งนานยังไม่หมดเลยนะ เยอะ Thank you for gift
XL ให้บอสตัวนึง
แต่ว่ามันไม่มีกล่องที่มีทุเรียนใช่ไหม
ไม่มี
อยากได้แบบพี่สรยุทธ์อะ
แต่ข้างในมีวอล ข้างในมีหลายอย่างนะ
ฉันตามข้าวให้หน่อย ได้รู้เรื่องของกฎหมายด้วยถูกต้องค่ะ เก่งมาก
เป็นโอเวอร์
มีโอกาสจะเข้าฟิตเนสไหม
นี่คืออย่าง มันมีใช่ไหมเออ
เวลานอนยังไม่มีเลยตอนนี้
ไม่สบาย
พูดยาก
อุ้ยแต่บอสใครสบายอยู่นะ
อ๋อ
มีไม่อาจจะไม่มีเวลาที่จะได้ไปฟิตเนส แต่ว่ามีเวลาที่จะได้ออกอยู่บ้าน ออกอยู่ห้อง cardio อยู่ห้องเงี้ย ได้ Thank you
พี่แชมป์เห็นหมอนทุเรียนปะ
หมอนทุเรียนต้องหาพี่แพร
ก็เขาให้หนูมาหาแล้วหนูก็ไม่รู้ว่า
อ้าวไม่มีซอสเหรอ
เอาไว้ไหนอะ
นั่นสิ
ชอบกินมากอันนี้ ใครชอบกินเหมือนกันปะมาดูโรงหนังมันต้องมีอ่ะ โอ้ คุณเบล ขอบคุณพี่พัดขอบคุณค่ะโอ้
ก็ได้เนาะมันยังไม่ออกเนาะ
ขอบคุณครับ พี่ฟ้าอยู่กับใครอยู่กับพี่ซานอยู่กับพี่ปอ พี่แชมป์
อยู่กับวิมานะ
แล้วก็อยู่กับหมูค่ะ แต่ว่าหมูยังไม่ออกมา
หมกกำลังลงเครื่องกำลังเดิน
หมูกำลังลงเครื่องมาจากแม่ฮ่องสอนนะคะ รอแป๊บหนึ่ง คือพี่ฟ้าจะบอกอย่างนี้ วิมานหนามอะมันไม่ได้ดูแบบเครียดตั้งแต่ต้นขนาดนั้นนะทุกคนอย่าไปคิดว่าแบบเป็นซึมเศร้าดูได้ไหมจริงๆมันดูได้นะ
เขาเอามาไอ้นี่หรือเปล่าพี่แชมป์
ดูได้มันไม่ได้ถึงกับขนาดที่ว่าแต่ แค่มันเป็นหนังที่จะทิ้งไว้ให้ทุกคนตั้งคำถาม กับตัวละคร กับเนื้อเรื่องมากกว่า
ขอชิมชิม
มันให้ความตื่นเต้นและความเร้าใจความเข้มข้นอ๋อ ขอบคุณครับ ใช่ เดี๋ยว spoil กันนะพี่ชันขออันนั้นอันนึง อันใหญ่
15ป่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นไข้ด้วยนิดหน่อย
ลองนับเออพยายาม
เพราะว่าตื่นเช้าทุกวัน
โอ้โหสองลูกเลย
ฮัลโหลครับ
Wake up early every day.
คนปากไม้ครับพี่วัด คนมารับเรื่อย
สวัสดี7,000คนดูนะครับ ฝากแชร์ไลฟ์ด้วยนะทุกคน ไลฟ์มันไม่แจ้งเตือน ต้องบอกเขาว่า มันแบบ late นิดนึงไม่มาเมื่อเช้าฝนมันตกอ่ะ ฉันว่านะ
มันเหลือแค่สองลูกแล้ว
เอานี้มา
แสดงว่าเนี่ยไม่อร่อย
ฮะ ตรงนี้คือนอน ตี 1ตี 2ตื่น6 โมง 7 โมงทุกวัน อ๋อวิมานหนามมีทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ มีที่ SF
อยู่หน้าโรงอ่ะมีอยู่ไหนอะ
Major Thank you for ค่ะ มีหมด
โอเคหนูออกไปหาหน้าโรงหนัง
มาเหอะมาเจอเหอะคิดถึง นึกภาพก่อน ว่า คนดูหนังเสร็จอะ แล้ว meeting อะแล้วคนจะ เกลียดฉันปะ <laughs> เอาแบบทุกคนดูหนังจบอะ
ห้าม spoil
ทุกคนดูหนังจบแล้วพี่ฟ้าไป meeting อย่างเงี้ย
เอาทุเรียนไปขว้าง
ทุกคนจะโกรธเกลียดพี่ฟ้านะ เพราะตัวละครทุกตัวมันมีเหตุผลของมันอะนะคะ เบบี้ หิวข้าว เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็น แล้วก่อนนอน Thank you for gift ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะคุณเบล เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วก่อนนอนพี่ฟ้าก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็คิดไงว่า หิวก็หิวนอนไม่หลับ ก็เลยไปกินยานอนหลับเพื่อให้มันง่วงไปเลย แล้วก็คิดไว้ก่อนนอนว่าตื่นเช้ามาฉันจะกินอะไรบ้าง <laughs> เคยเป็นปะ จะมีใน Netflix ไหมคะโอ้โหอันนี้ต้องเป็นเรื่องของอนาคตเลยฮะ ตอนแรกเกลียดหลังๆเห็นใจ อยากให้มีวิมานหนามสองไหม สำหรับพี่ฟ้ารายได้วันแรกที่เราวิมานหนามทำไปได้ก็คือ3 ล้านเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนภาพรวมอะ ที่ทาง ทีมงาน GDH เขาแจ้งพี่ฟ้าเมื่อวานคือภาพรวมอะวันแรกเราทำรายได้ประมาณ5 ล้านกว่าบาททั่วประเทศ คิดว่าถ้ากระแสดีเรื่อยๆดีเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงเวลาที่เราฉาย เราต้องช่วยกัน ตั้งจิตตั้งใจ ไปให้ถึง100 ล้านให้ได้เพื่อเราจะได้พี่ฟ้าและเจฟเป็นเรื่องแรก เมื่อวานไปถ่ายรายการแล้วก็มีแฟนคลับของ คุณเจฟเข้าไปด้วย แฟนคลับเขาน่ารักมากเหมือนกันนะซึ่งก็พูดกันไว้ว่าเรื่องนี้เราต้องไปให้ถึง100 ล้านนะ ช่วยกัน ทุกคนวันนี้วันศุกร์หรือวันเสาร์ วันนี้วันศุกร์หรือวันเสาร์อะ วันเสาร์ วันนี้และพรุ่งนี้4 วันแรก
ได้อยู่
4 วันแรกของการฉายจะเป็นตัววัด รายได้
คาดหวังขอ500
โอ้โหขอ100ก่อน อุ้ยเขาซื้อนี่มาให้ด้วยเหรอ
ของหนู
เธอไม่เคยกินนะ
ฉันอยากกิน
หรอ
หมู
อ่ะยูแชมดูยัง
ยังเลยจะมาดูเนี้ยแต่ไม่รู้จะได้ดูครบหรือเปล่า
ดูต้องได้ดูรอบแรกเดี๋ยวนั่งดูด้วยกันแล้ว
โอเค
ทุกรอบพี่ฟ้าจะเข้าไปดูด้วยนะไม่ต้องกลัว
ก็คือพอดูจบปุ๊บเราก็ตาลีตาเลือกมาวิ่งบนเวที
ถูก ทุกรอบที่วันนี้ทุกคนมาดูที่สยามภาวลัยอ่ะพี่
ได้อยู่
พี่
ฟ้าจะดูด้วย
ฝากวางตรงนั้นเลยนะ
อาจจะสลับที่นั่งไปมาหรืออาจจะไม่ได้สลับ แต่ที่แน่ๆทุกรอบที่คุณดูจะมี อีโมไป นั่งด้วย
หมูนั่งข้างกับหมู
เห็นเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาอยากลองกิน
อย่าไปเข้าในไลฟ์ เขาไม่ได้สปอนเซอร์
โห
เขาไม่จ้างเรา
ยังไม่ทันได้เห็นแบรนด์เลย
ไม่ได้ อร่อยปะ อุ๊ย อ่ะ
อร่อยนะกล้วยๆ
อันนี้คือไม่เข้ารอบหนูละเพราะว่า ว้าย
Hi Brazil fan Brazil fan
มาซื้อแฟนมาแล้วดูค่ะ
แล้ว
ฮัลโหลฟูด เออหนูบอกไอ้มิลลี่ว่าไลฟ์บรรยากาศตอนนี้
พี่ฟ้ากินโลนี้ที่อยากกินอ่ะ
เชื่อยังว่าคุมน้ำหนักอยู่กินสลัด ฉันกินสลัดเมื่อวานฉันก็กินสลัด
อุ้ยนี่น่ากินกินอันนี้เหอะ
อุ้ยขอบคุณนะคะคุณเบล ส่งของขวัญให้เยอะเลย
อุ้ยอยากกินอันนี้
ขอบคุณนะครับ สลัด มีหน้าอื่นปะ เขาไม่อยากได้แบบเป็นครีมฉันเอาอันนี้
เอาเราแยกกันอีกแล้ว
พี่ฉันขอน้ำสลัดนะ
อันนั้นน่ะไม่ได้ตรงที่มันมีหัวหอมเนาะ
ฉันชอบ
หรอ หัวหอมมัน ไม่ค่อยหอมอ่ะ
อย่าลืมนะตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่สยามภาวลัยนะคะ อยู่ตรงเมเจอร์ซีนีเพล็กใครยังไม่ได้มาซื้อบัตรมาซื้อบัตรได้เลยที่ชั้น 5 นะคะจะมีโซนให้ได้ซื้อ ต้องเช็คลงดีๆนะมันมีวันนี้เวลาบางทีเวลาเดียวกันแต่ว่า ไม่ได้เป็นของรอบที่แบบว่ามิสแกรนด์เราเหมาไว้ อาจจะไม่ได้เจอพี่ฟ้า เหนื่อยไหมก็มีบ้างฮะ
โอ้ย อีก
ไปดูแล้ววันที่2นี้มาก
ชั่วโมง
น้ำอันนี้เป็นน้ำอะไรอ่ะ
น้ำบูดู
ฮะ
เป็นน้ำบูดู ไม่ใช่น้ำฟักเหลืองอะพี่ฟ้า
น้ำฟักเหรอ
ไม่ใช่
น้ำอะไร
น้ำแบบจี๊ดจี๊ดอะลองดม
จี๊ดจี๊ดเหรอ
ลองดมก่อนนะระวังเปื้อนเสื้อ
เขาเอามากินงานเนี้ย
อันนั้นไม่น่ามีอันนั้นเลยอะ GRAND มาก
แล้วเขามีอันนี้มาด้วยอ่ะพี่ฟังแก
อันนี้เป็นชูยุ
เหรอ กินข้าวยังพี่แชมป์เอาปะ
ยังเลยหนูกินเลยหนูเลย
เอาไหม
พี่ลืมดูมาตั้ง8 โมงเช้ามันร้อนมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เขายังไม่เปิดแอร์แล้วเธอแล้วแบบ
อู้
โต๊ะไปหมด
แล้วอู้อ่ะ
ละอุมากค่ะ
บ้านพี่แชมป์อยู่ที่ราชหรือว่าอยู่ที่น่าน
บ้านที่ไหนเนี่ยนะ โตอ่ะโตพี่โตที่ดำเนิน
อืม
ราชบุรีแต่ว่าที่น่านบ้านยายแต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
อืม
อิงฟ้าเป็นยังไงบ้าง
อัน นี้คืออะไรเอามาแจก
พี่ฟ้าเอามาอันนี้แฟนคลับเล่นกับแฟนคลับ
อันนี้ข้างในเป็นอะไรหนู
มีฮะ
บอกไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์
เอาเหรอ เราไม่แจกเราทางนี้ เสื้อด้วยใช่ปะ
โนแจก
แต่ฉันว่านะ น้ำมันเนี่ยอิ่มแล้ว
ฉันขอลองชิมนี้ได้ปะ
ได้เลยเอาไปเลย
แค่ชิมชิมปะ
อันนี้เก็บไว้ให้เรา น้ำขาวๆอุ้ย เอานั้นมาอันนี้ไปเลย
อ่ะแล้วเมื่อเธอบอกเราว่าให้ชิม
เราลืมไปว่ามีอันนั้นด้วย
อ่ะ
รอปู
ที่ผ่านนี้ปิดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
เก็บไว้ก่อน
อันนี้ไล่ด้วยไหม
มาหากันเยอะๆนะคะ
อันนี้ไล่ด้วยไหม
ที่สยามภาวลัย
ฮัลโหลค่ะ
เราจะเริ่มรอบแรกกันที่
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอยู่ห้องด้านหลังค่ะกับพี่แชมป์โอเคค่ะ
11 โมง ใช่ปะหรือเที่ยงเที่ยง ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
รอบแรกเที่ยงค่ะครึ่งชั่วโมง ว่า
ตอนนี้ไว้ติดข้างไหนก็ได้ฟิล
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
เข้าเหรอ
ใช่อิงฟ้าแล้วเสร็จยัง อ๋อยังไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ทำไมให้หนูให้น้องมาทำอะไร
ไม่ทางพี่เจมส์จะสัมภาษณ์
อื ม
ติดให้หน่อย อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้
อร่อยมาก
น้ำเยอะ
พี่ปูบอกออนไทม์หน้า
ไม่เอาแล้ว
แชมป์ติดไงอ่ะ
ต้องติดเหรอ
ของซันของซันของเราไม่ต้อง
เออใช่
เข้าในอันนี้เหรอ ไปลงเหรอ
ซันทุกรอบ
อืม ได้แล้วได้แล้ว
เข้ารอบสุดท้ายก็ได้อุ้ยที่ฉันจะติดแน่นมากนะคนดู
จานปูดูยัง
ดูแล้วสอง
เขาบอกว่าตอนลงจุกมันตีปูก่อน
คือ ใช่เพราะว่าหนูอะ
Everybody
เป็นแฟนกับจึงนะไงหนูเลยต้องไปดูตลอด
Come on ฮะ Come on baby
อืม
จะไปแล้วนะ
อันนี้คืออะไรอะสีแดง
อาจารย์เงินหนักได้เลยแล้วติดอ่ะ
ๆแก้วอันนั้นน้ำอะไรโค้กเหรอหนูไม่กินโค้ก
พร้อมวันนี้จะได้ดูหนังกับ ปลาสวาย ยกบ่อ
หรือจะเป็นหมอ
อย่าลืมนะทุกคน ทุก
กินอะไร
คนไปบอก
ทำมันรอ
เพื่อนๆมีญาติบอกญาติ
เขาไม่
มีแฟนบอกแฟนมีหลานบอกหลาน
ครับ ครับ
ว่า
ว่าไงเอ่ย
รอบ2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
พาคืออะไร
ยังมาดูกันได้อยู่นะ
อ๋อพี่อยู่ไหนครับ
ไป
งั้นพี่ ฉัน